สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา อัปเดตข่าวนะครับเกี่ยวกับดารานะครับดาราภาพยนตร์ น้องแอฟ ทักษอรและก็น้องต่อธนภพนะครับ วันนี้ผม ก็ได้ ไปค้นหาข่าวดูนะครับว่า มันเป็นจริงอย่างไรนะครับข่าวดารากัน น้องแอฟกับน้องต่อเนี่ย มันมีความเป็นมาอย่างไงติดตามชมเลยนะครับ น้องต่อธนภพนะครับก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดๆเลยนะครับว่า สถานะที่เป็นอยู่กับ ทุกวันนี้นะครับ ที่มีคนสงสัยว่า น้องต่อเนี่ยเป็น หนึ่งในสี่หนุ่มนะครับที่ถูกโยงพาดพิง กับ ผู้ชายคนใหม่ของพี่แอฟนะครับอันนี้ก็ น้องต่อได้ก็ได้ มาพูดนะครับว่า แล้วก็เปิดเผยกับ True Insight นะครับเป็นคำพูดที่จริงๆนะครับ ก็ยืนยันว่าพี่แอฟเป็นดารา เป็นพี่สาวที่สวยที่สุดนะครับและก็เป็นพี่สาวที่แสนดีสำหรับผมมากนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อยืนยันของ น้องต่อนะครับและก็ พี่แอฟก็คอย support นะครับ support ทุกอย่างให้น้องน้องต่อนะครับและก็น้องต่อก็พร้อมที่จะให้ support กับพี่สาวที่แสนสวยนะครับ และก็ส่วนเรื่องส่วนตัวนะครับส่วนเรื่องส่วนตัวนั้นนะครับ ถ้าพี่แอฟอยากจะบอกก็คงบอกเองนะครับเราให้เกียรติพี่แอฟอยู่เสมออันนี้ก็เป็นคำพูดของน้องต่อนะครับ และก็น้องต่อก็พูด ต่อไปว่าแค่อยากบอกว่าเราพร้อมยินดีนะครับพร้อมยินดีที่จะ ทุกอย่างให้กับ ความก้าวหน้าของพี่แอฟนะครับ พี่แอฟไปทางไหนก็ติดตามชมอยู่ตลอดนะครับเป็นแฟนคลับที่ดีของพี่แอฟนะครับ ก็ถือเป็นถือโอกาสนี้นะครับยินดีล่วงหน้าถ้ามันเป็นข่าวดีสำหรับ การทำงานของพี่แอฟอันนี้ก็เป็น คำพูดที่น้องต่อธนภพได้พูดเกี่ยว กับ True Insight นะครับ เป็นสำนักข่าว ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ น้องต่อก็พูดต่อไปอีกว่าก็ขอเป็นแฟน คลับพี่แอฟตลอดไปนะครับ พี่แอฟเป็นคนดีคนสวยคนเก่งนะครับและก็ไม่ปฏิเสธทุกอย่างทุกเรื่องที่ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นโชคดีที่ได้ร่วมงานกับพี่แอฟนะครับนี่ก็ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ภาพบรรยายไปในตัวเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดติดตามรับ ชมด้วยวิจารณญาณนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ